สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนมีข่าวดีมาบอกค่ะ แจกฟรีโคลลาเจนดีในงานครบรอบ 12 ปีดีเน็ทเวิร์คและโคลลาเจนดีนะคะ แจกฟรีไม่อั้นพบกันวันที่ 2 กันยานี้ ฝากเพื่อนๆแชร์ต่อให้เพื่อนๆมารับโคลลาเจนดีไปทานฟรีด้วยกันนะคะ วันนี้ฝนมาพร้อมกับตัวโคลลาเจนดีนะคะ เพราะตอนนี้บริษัทของเราจำหน่ายโคลลาเจนดีมาครบ 12 ปีแล้ว ซึ่งเป็นสินค้าตัวแรกที่ขายดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งฝนก็มีความประทับใจในตัวโคลลาเจนดี เมื่อก่อนฝนจะมีอาการปวดประจำเดือนเป็นประจำใน 1 เดือนนะคะ ต้องลางานประมาณ 2 วัน เพราะอาการปวดไม่สามารถทำงานได้เลยค่ะ ต้องทานยาทุก 4 ชั่วโมง เวลากลางคืนก็คือต้องใช้น้ำร้อนประคบท้องอะค่ะ นอนหงายไม่ได้เลย เพราะอาการปวดอะค่ะ ปวดร้าวไปที่หลัง ต้องนั่งพิงข้างฝา จนบางครั้งก็คือนั่งหลับไปเลยอะค่ะ พอมาได้เจอกับตัวโคลลาเจนดี ทานก่อนนอนวันละเม็ดอะค่ะ อาการปวดประจำเดือนของฝนนะคะ ดีขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องอาศัยทานยาแล้วค่ะ และไม่ต้องใช้น้ำร้อนประคบแล้วค่ะ ก็คือถ้าอยากรู้ตัวโคลลาเจนดียังไง มาฟังข้อมูลทางวิชาการในงานครบรอบ 12 ปีโคลลาเจนดีได้เลย ที่สำคัญนะคะ เรามีโคลลาเจนดีราคา 555 บาท มอบให้ทุกท่านที่มาฟังในงานไปลองทานด้วยค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์โคลลาเจนดีรักนี้ไม่มีนอกใจค่ะ แล้วพบกันนะคะวันที่ 2 กันยา แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ